นี่นะครับ กดเข้าไปนี่ครับให้มันดังแก๊ก ตรงนี้จะเป็น ปลั๊กคอยนะครับซึ่งตัวกิ๊บล็อกเนี่ยมันหักไปหมดแล้วครับเพราะว่ามันกรอบหมดแล้วครับ อายุการใช้งานมันโดนความร้อนนะครับ มันก็จะกรอบหัก นะครับ ทีนี้ วิธีการที่เราจะเอาออก อ่าวิธีการเอาออกก็คือ จะเปลี่ยนหัวนะครับวิธีการเอาออกคือ หาเหล็กแหลมนะครับ มันจะมีร่องตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ แข็งนิดนึงนะครับ อ่ะหลุดขึ้นมาแล้วครับเนี่ย อ่ะมันจะหลุดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีสภาพข้างในนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้เราจะเอา ไอตัวสายไฟออกนะครับมันจะมีไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อ่ามันจะมีเงี้ยงข้างในนี้นะครับ เงี้ยงข้างในรูนี่ อ่ะ นี่นะครับ ให้เรากดลงนะครับแล้วก็ดึงสายไฟ กดลงแล้วก็ใช้นิ้วมือดึงนะครับ แต่ว่าโอ้โห อันนี้มันกรอบหมดแล้วครับนี่ครับมันหักแล้วครับ อายุการใช้งานมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ โดนความร้อนแล้วก็นี่ครับมันหักแตกหมดแล้วครับ เนี่ยกรอบหักหมดแล้วครับ โอ้หักหมดแล้วครับ นี่ครับ มันกรอบมาแล้วครับ นี่ครับมันจะมีเขี้ยงเนี่ยเงี้ยงตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย ถ้าสภาพยังดีอยู่เรากดตรงนี้แล้วมันจะ อันนี้มันหักหมดแล้วครับ นี่ครับ มันก็ดึงสายไฟออกได้เลยครับ นี่ครับ อ่าเราต้องจำด้วยนะครับว่าสายไฟเส้นไหนอยู่ตรงไหนนะครับ อ่าทีนี้เราจะ เอาของใหม่มาเปลี่ยน อันนี้เราสั่งมาจากแอปส้มนะครับ นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับตามหัว เสียบเข้าไปในรูครับ นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าสายมันถูกหรือเปล่าเรามาเทียบดู กับหัวข้างๆก็ได้ครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ ให้มันดังแก๊กครับ แล้วมันจะมีตัวล็อกสีขาว นี่นะครับที่เราสั่งมาใหม่อันนี้สั่งไปเป็นชุดเลยครับ เราก็มาประกอบเข้าไป เสียบเข้าไปครับแทนที่ นี่นะครับ กดเข้าไปนี่ครับให้มันดังแก๊ก เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ